สวัสดีค่ะ จากวันก่อนนะคะ ที่เราได้เปิดตัว maid คนใหม่ที่เขาล้างจานอะที่เขาแบบกดหลังอะกดนั้นคนนี้ค่ะ แล้ววันนี้อะไรคะ
ไม่แล้ว
วันไม่ค่ะ วันนี้เราจะเปิดตัว maid อีกคนที่มาช่วยทำงานบ้านค่ะเขาจะมาช่วยเรารีดผ้านะคะอ่ะขอเชิญค่ะ
ไม่แล้วควันขึ้นเต็มเลย
ไม่ใช่นี่มันเป็นเตารีดไอ้น้ำนี่
ไม่ใช่ได้กลิ่นไหม้ด้วยนะคะ
คุณคะ นี่ค่ะ คุณเคยรีดผ้าไหมคะ
วิชารีดผ้า101 เชิญค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เคยรีดไหมคะ
ไม่เคยค่ะ เคยจำได้เหมือนตอนเด็กๆพี่สาสอนแล้วหนูก็เอามาจับแล้วหนูได้กลิ่นไหม้หนูก็โยนแล้วก็วิ่งหนี
มันไม่ได้เป็นกลิ่นไหม้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาเสื้อใครดีที่ถ้าไหม้แล้วไม่เป็นไร
<laughs> เสื้อจิ๋วค่ะเสื้อจิ๋ว
เสื้อป้าก่อนนะ
ไม่เอาเสื้อฟ้าแพงนะขอร้อง
<laughs> เอาเสื้อแม่เสื้อแม่เอากางเกงพิมพ์ละกันตัวเนี้ยอ่ะตอนนี้อย่างที่บอกว่าแต่อย่าพึ่งค่ะ พี่สานะเขาว่ามาทำเสื้อผ้าให้เราไม่ได้
กู้งานเหรอ
ไม่ใช่เขากักตัวเหมือนกันโควิดอ่ะ
ตรงนี้จับได้ไหมคะ
มุ้ย
โอ๊ย
นี่มุกปะเนี่ย
อันนั้นคือร้อนจีหนูจับนี้หนูไหมหนูต้องไปโรงพยาบาลเลยนะ
มุก
เอามุกใช่ไหมอ่ะโอเค อ่ะ
พี่สาวทำไมนะ
ก็กักตัวเหมือนเราไงต่างคนต่างกัก
ไม่ใช่หนูเห็นพี่สาเขาทำอย่างเงี้ยเขาเคยทำอย่างเงี้ยค่ะที่เขาสอนว่าทำอ่ย่างเงี้ย
ใช เดี๋ยวจะแนะนำเตารีดก่อนไง
ค่ะ
เตารีดนี้เรียกว่าเตารีดไอ้น้ำแม่ปรับเอาไว้แล้วแค่นี้พอนะปรับแค่นี้ถ้ารีดแล้วมันมีไอ้น้ำวูบวูบมาหนูไม่ต้องตกใจมันเป็นเตารีดไอ้น้ำโอเคไหม
ว้าไฟขึ้น
ไฟติดเรากรีดทำไมแค่ไฟติด
ต้องกดฉีดน้ำไหม
คือ ไม่ต้องเดี๋ยวมันออกเอง
ด้วยแคมูลรีดเป็นไหมตั้งแต่เกิดมาเคยเห็นแคมูลรีดผ้าไหม
ไม่เป็น ไม่เคยค่ะ
แม่นะอยู่มัธยมเนี่ยอยู่หอพักหอสมาคมผู้เป็นประโยชน์ตรงอนุสาวรีย์ชัยมีใครรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
แม่ไม่ได้อยู่ละบ้านแม่ต้องรีดชุดนักเรียนเองรีดชุดนักเรียนเองไม่ได้อยู่บ้าน
แม่แต่มัน
แม่รีดผ้าเองแล้วตอนที่สมัยแต่งงานกับป๊าแล้วอ่ะก็รีดอยู่นะแล้วป๊าก็บอกว่าแม่ไม่ทำอะไรเลยทั้งวันรีดแต่ผ้าเมื่อไหร่จะรีดเสร็จรีดทั้งวันคือกองมาด้วยบอกเธอรีดทำไมเธอรีดทั้งวันรีดตลอดเวลา
เออใช่จำได้แล้ว
จะบาที่เธอบ่นเราตลอดเธอรีดผ้าทั้งวัน
มันเป็นกิจกรรมที่เสียเวลามาก
ใช่เสียเวลาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยรีดแต่ผ้า
ตอนนี้ทำไมคะ
ไม่ต้องทำแล้ว
ช้อปปิ้งอย่างเดียวไม่ต้องรีด
ใช่เพราะว่ามีพี่สารีดให้แล้วพี่สารีดเก่งกว่าแม่ตั้งเยอะอ่ะรีดเลยร้อนแล้วนะ อย่างนี้
ทำไงคะ
นี่ แค่นี้เองเห็นไหมเรียบอย่าง
เฮ้ยมัน
นี่เรียบนี่ไม่เรียบแล้วก็แค่กดๆเนี่ยแล้วมือนี้ก็อย่าไม่ใช่ไปโจนอ่ะดึงไว้นี่ดึงไว้อย่างนี้อย่างนี้
หุยเสียงมือมากแคมูล
ไม่เราก็นี่เสร็จแล้วดูตั้งใจแล้วพอเสร็จแล้วเราก็หมุนมันขยับมาตรงนี้นิดนึงแล้วเราก็รีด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 อย่างนี้อ่ะ
มาทำให้ค่ะ ค่ะ
ต้องกดแรงไหมจิ๋ว
ไม่ต้องแรงดูเหมือน
ดูมันเอียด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 ไงไม่รู้อ่ะ
ใช่ไม่ต้องกดแรงก็ได้
ที่ทำไงเด็กจิ๋วก็สะดุ้งตามนะคะ
แล้วใช่แคมูลแบบที่รีดทับกระดุมละลายไปอ่ะ
แม่เธอ
ฮะ
แม่เธอ
เฮ้ย มาถึงแม่เราเลยเหรอ
ไม่ใช่ก็อาม่า แล้วเธอมาฟ้องเราว่าเธอดูสิแม่เรารีดกระดุมทับละลายไปเลย
เหรอ เออจำได้สักคนหนึ่งอะแคม
จำได้ไหมแล้วเธอก็มาฟ้องเราเราก็บอกว่านี่มันต้องรีดซอๆอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าเตารีดเมื่อก่อนมันไม่ดีของอาม่ามันโบราณมันไม่แบบหัวแหลมๆแล้วสอดแทรกสอดแทรกอย่างนี้ได้เข้าใจเปล่า
อืม
อืม
แก้ปัญหาเปลี่ยนเป็นกระดุมกันเหล็กไป
ไม่ใช่ ก็เรารีดให้เธอนี่แหละตอนหลังเนี่ยเราเนี่ยแหละรีดให้เธอเข้าใจไหม
เกือบค่ะเคมุน
อืม
ง่ายไหม
ง่ายนะคะ
รีดอะไรยากสุดแคมุน
ฮะ รีดอะไรยากสุดเหรอก็แบบว่าพวก เสื้อที่มันมีจีบหรือกางเกงกระโปรงอะไรที่มันมีจีบจีบพวกเนี้ยยาก
อืม
เพราะว่ามันแบบมันต้องรีดให้ตรงจีบเดิมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเกงตัวเนี้ยกะว่าจะไม่รีดนะเพราะว่าแบบอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่รีดอย่างชุดนอนแม่แม่ก็ไม่รีดช่วงเนี้ยใส่มันยับยับไปก่อนแล้วก็เสื้อยืดบางตัวก็ไม่รีดเพราะอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ใส่ยับยับไป
อะไรที่จำเป็นคะ
จะกะว่าจะมารีดก็คือเสื้อนอนป๊าเพราะว่าเราเห็นว่ามันยับเงี้ยมากเลยเดี๋ยวป๊าเนาะป๊าเป็นคนเยอะไงคือสามีฉันนะคะเขาเป็นคนเยอะเรื่อง
เยอะ
ถ้าเกิดเขาใส่เนี่ยแล้วเขาแบบรู้สึกว่ามันแบบเป็นก้อนๆตรงนี้มันเป็นก้อนตรงนี้เขาก็จะรำคาญแล้วเขาจะบ่นฉันก็เลยต้องเอามารีดให้นะคะคุณผู้ชม <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ซ้ำคนเยอะเหรอ
มากค่ะ
นี่คุณพ่อคุณนะคะ
ค่ะทำไมคะ
ชุดนอนซื้อมากี่ชุดกี่ชุดนะ ได้ใส่เป็นแค่กี่ชุดคือชอบบ่นไม่มีชุดนอน
ใช่ค่ะ
ซื้อบ่อยมากเนี่ยซื้อมาใส่จริงๆอ๋อตัวนี้ใส่นอนไม่ได้ใส่นอนพอทดลองใส่
มันแข็งไปมันไอ้นี่มันเล็กไปมัน
มันแข็งไปอ่ะตัวนี้คอไม่คอทิ่ม
นี่ใส่ไม่สบาย
ตัวนี้ตัวแคบใส่แล้วมันพันตัวตอนนอนแล้วเสื้อไม่พันแล้วอะไรมันจะพันหรอกไม่เข้าใจอ่ะเนี่ย
นี่นี่นี่มีนี่
แล้วซื้อมาซ้ำแม่บอกว่ามีแล้วไม่เชื่อยังไม่มีตัวนี้มีแล้วเธอไม่ชอบใส่ด้วยเธอไม่ชอบใส่ไงตัวนี้เธอไม่ชอบใส่เธอก็เลยมีแล้วแล้วเธอจำไม่ได้ยังไม่มีแล้วก็ซื้อมาแล้วเป็นไง
สามสามสาม
เป็นไงมีสีเนี่ย
ซ้ำให้เดานะคะ
สาม
ซ้ำ
หนูว่าตัว
จะไม่ใส่
แล้ว
นี้เก่า
นอนด้วย
ไม่ใส่
ตัวนี้ใหม่หรือเปล่าคะเพราะว่านี้มันเหลืองเหลืองกว่า
ได้แล้วไม่ใส่นอนด้วยไม่ใส่นอนด้วยใส่อยู่บ้าน
ช่วงเนี้ยมาใส่อยู่บ้านดี
เนี่ยเรื่องมากเรื่องมากจริงๆอ่ะ
แต่ว่าชุดนอนต้องรีดใช่ไหมคะแต่นี้ไม่ต้องรีดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องรีดหรอกไม่ต้องรีด
ต้องรีดอ่ะนี่เขารีดเสร็จละเขารีด
ฟ้ากลัวมันจะไหม้ ผลงานโชว์สิฮะ
พอได้ละเมื่อกี้รีดเรียบร้อยแล้วเอาเตารีดไปทับทับทับเนี่ยข้างนี้ดูสิอ่ะยับอีก <laughs> ยับด้วยรอยเตารีดของตัวเอง
อ่านรีบไปให้หมดกองค่ะ
อ่ะรีบไปเนี่ยอ่ะ
ค่ะตรงนี้เนี่ย
ชุดนอนปลาไม่ต้องรีดนะฟ้าเสียดาย
แม่ว่าเอาตัวที่มันถ้าพังแล้วจะไม่เสียดายอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะตัวเนี้ยไม่นั่นแน่อ่ะกางเกงยีนตัวเองเนี่ยอ่ะรีดเป็นไหมคะ
ค่ะ แล้ว น้องแคมุนเด็กจิ๋วอยากรีดค่ะ
นี่ไงป้าก็ให้แม่ลองรีดดูก่อน เขาไม่เชื่อว่าแม่รีดเขาตกลงจำได้ยังอ่ะที่ว่าแม่รีดแล้วเธอด่าเหรอว่ารีดผ้า
นี่เด็กจิ๋วเล่น เก่ง
จำได้จำได้ว่ารีดทั้งวันทั้งคืนเลย
ทั้งวัน
ไม่ทำอะไรเลย
เพราะแคมุนว่าเด็กจิ๋วยกเบาๆนะแคมุนยกแรงเลยค่ะ
นี่ไม่ได้รีดมา10 เป็น10 ปีแล้วนะเพราะว่าพี่สามาอยู่
เฮ้ยแคมุนมันมีพ่นๆตรงนี้
พี่สามาอยู่ตั้งแต่น้องพิมพ์7 เดือนใช่ป่ะจากนั้นพี่สาก็รีดผ้าให้โดยตลอดแม่ไม่ได้รีดเลยแม่หนูเห็นไหมว่าเสื้อเนี่ยที่เป็นสกรีนลายแบบนี้มันเป็นยางๆ
ค่ะ
พวกเนี้ยถ้าหนูเอาเตารีดพับไปเลยเป็นไงคะ มันจะหลุดติดเตารีดออกมาเลยนะคะเสื้อหนูจะพังทันที
เฮ้ยลอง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 
อย่าค่ะหยุด ถ้าจะรีดต้องกลับข้างก่อนกลับข้างแล้วรีดแล้วรีดเข้าใจไหมคะห้ามรีด
ข้างนอกก็ยับสิคะ
ห้าม ไม่ยับห้ามรีดไปตรงลายไม่งั้นลายหลุดหมดค่ะเข้าใจไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
เรากลับข้างอย่างนี้เรารีดค่ะ
รีบไปนะไปลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอ๊ย
กดไลค์กดแชร์
พอแล้ววางโอ้ย